มันต้องมาอยู่มันสวยมากมันอยู่ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ค
แต่ว่าบ้านเจนนี่ซื้อผมบอกเลยว่าเฮงทุกหลัง
ถูกต้อง
พูดง่ายๆ คุณขายต่อได้เลยบอกว่านี่คือบ้านเจนนี่เนี่ยและดูตอนนี้เป็นข่าวว่าบ้านเจนนี่อยู่แล้วรวยเจ้าที่บ้านเจนนี่ดีอะไรเงี้ย
แล้ว ทุกออเดอร์ที่ได้ขึ้นกับเจนนี่ตั้งแต่วันที่7จนถึง11มีสิทธิ์ทุกออเดอร์เริ่มต้นที่1ออเดอร์ แล้วเรามีบอกเลยนะว่าเรารวมดาราศิลปินนักร้องไม่ว่าจะจากรายการ The Masked Singer หรืออะไรก็แล้วแต่มาในไลฟ์เราได้ทั้งหมด100 กว่าชีวิตใน5 วันนี้
เคยมีใครแจกบ้านไหมถามจริงเคยมีใครแจกบ้านไหมบ้านเป็นหลังๆรถเป็นคันๆ
ไม่มี เนาะ ใช่
แล้วก็วันนั้นไม่ต้องห่วงคนอยากได้มอไซค์เหรอ
ค่ะ
ใครที่มีแผนจะซื้อมอไซค์ไม่ต้องซื้อผมบอกเลยนะฟังผมนะอย่าเพิ่งซื้อมาซื้อในไลฟ์เรา
อ่ะ
พูดแค่นี้
กำลังจะบอกว่าทำไมถึงให้บ้านรู้ไหม
พูดใจขึ้นหรอ
เอ้ย
ทำไมถึงให้บ้านรู้ไหม
ใจขึ้นหรอ
จากใจคนไม่เคยมีบ้าน
ใจขึ้นหรอ
รู้ดีว่า
พูดแล้วขึ้นหรออ่ะ
การที่เราอยู่ๆได้บ้านสักหลังอะแม่งมันเป็นอะไรที่แบบ
ใช่
รู้ไหมว่ามีคนแนะนำพวกเราว่าซื้อทาวน์โฮมก็พอไม่
ใช่เดี๋ยวเราอยากได้บ้านแบบว่าบ้านเดี่ยวแบบบ้านหรู
บ้านที่เป็นบ้านของคุณจริงๆในโครงการมีบ้านแฝดด้วยราคาถูกกว่าเป็นล้านเลยแต่ไม่เอาค่ะ
ๆใช่
เอาหลังที่ดีที่สุดทำเลดีที่สุดและเงินเข้าบ้านดูโง่เฮงแล้วต้องรวยที่สุดอยู่บ้านหลังนี้แล้วต้องรวยที่สุด เอางี้นะเจ้าของบ้านเตรียมรวยเลยเตรียมทำแบรนด์เลยเพราะว่ากว่าเราจะทำคอนเทนต์มอบบ้านให้
เอาแบบนี้เดี๋ยว มันต้องมีสักวันที่แบบว่าเราไปนั่งไลฟ์ในบ้านแล้วทุกคนเห็นบ้านเลย แล้วดูที่ว่าวันนั้นเราขายได้เท่าไหร่
ก็ก่อนวันที่7อ่ะเราไปไลฟ์หน้าบ้านได้ไหมคะ
ว่าบ้านเจ้า เดี๋ยว test ให้ครับเดี๋ยว
ช่วงเย็นน่ะ
test เจ้าที่ให้เดี๋ยวไปไลฟ์ที่บ้านสักครั้งหนึ่งฮะ
ช่วงเย็นเอาสินค้าลูกค้าไปไลฟ์หน้าบ้านสัก10แบรนด์
ใช่ test เจ้าของ test เจ้าที่เจ้าทาง
test ว่ามันเฮงจริงไหม แล้วมันเฮงตั้งแต่เราทำคอนเทนต์แล้วใครที่ได้เป็นบ้านหลังนี้คุณทำธุรกิจอะไรอยู่คุณแบบดังขึ้นแน่นอน
ใช่
คุณได้รับบ้านจากเราคุณได้คอนเทนต์คุณได้โฉนดที่ดินแล้วคุณขึ้นไลฟ์คุณบอกคุณทำคลิปบอกว่าบ้านที่เจนนี่กับยิวมามอบให้เนี่ย
คุณได้บ้านเจนนี่อ่ะ เออ
engagement มันยังเปิดอีกเยอะ
ขอมีชื่อยิวด้วยก็ได้นะขอมีหน้าหน่อย
ไม่เจนนี่กับยิวบอกแล้วไม่เราซื้อด้วยกันนะอันนี้เป็นเงินพวกเราหุ้นกันเลยคนละ10
อ่า
ล้านเพื่อแคมเปญนี้
ให้หน้าเมียอย่างเดียว
แล้วที่รักไม่ไปเมื่อวานอ่ะอยู่ติดกรุงเทพเลยค่ะอยู่ใกล้ฟิวเจอร์พาร์คกับสนามบินดอนเมือง
จะให้ไปอะไร
ขอให้ได้นะ
คิวตาจะหลับ
คือเจนนี่เข้าใจว่าทุกคนอาจจะมองว่ามันยิ่งใหญ่แต่สิ่งที่ยิวเจนได้รับมาจากทุกคนอ่ะมันยิ่งใหญ่กว่า
ใช่ครับ
ที่ทุกคนมาซื้อของพวกเรามาพยายามดันยอดให้เราในวันที่คนน้อยคนเยอะก็แล้วแต่
อืม
มันยิ่งใหญ่มากหนูไม่เสียดายเลย
เออ ไม่ต้องห่วงครับ
อืม
เราใจใหญ่อยู่แล้ว
อืม
ไม่ต้องห่วงว่าเนี่ยเราทำมันเนี่ยเราได้เงินจริงๆนะทุกคนทำเนี่ยเหมือนทำเทศกาลเนี่ยเห็นไหมมันได้เงินทุกคนก็เห็นเราได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หลายๆคนก็เห็นว่าได้เงินแล้วทุกคนก็อยากทำตอนเนี้ยหลายๆคนอยากเป็นเจนนี่อยากทำแบบเจนนี่เลย
ค่ะ ทุกออเดอร์ที่ได้ตั้งแต่วันที่7ถึง 11 1ออเดอร์ขึ้นไปได้หมดลูกค้าถาม
ฟังก่อนสิ ใช่แล้วเราได้มาเนี่ย แต่ไหมเราแบ่งปันเนี่ยทำ ผลประโยชน์ให้แต่ละคนเนี่ยได้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วทำไมถึงเราต้องมาจัด คนบอกว่าเอ้ยจัดเพื่อกระตุ้นยอดขายที่ว่าให้บ้านอ่ะให้แจกของต่างๆเนี่ยเพื่อกระตุ้นยอดขายหนึ่งใช่ นะครับแต่ว่าสอง ถามว่าถ้าเราไม่ทำได้ไหมก็ได้
ได้
แต่นี่ทำเพราะว่าความต้องการส่วนตัวเจนแบบว่า การที่มีบ้านสักหลังมันยากเย็นนะครับคนเราบ้านเอาราคา4.5 ล้านเนี่ย มันต้องกู้นะครับหลายๆคนกู้ไม่ผ่านด้วย แต่นี่คือคุณได้บ้านไปเลยอ่ะ
สวยไหมที่รักรู้ป้าว่าเมื่อวานอ่ะเขาป่วยแค่ไหนเขาไปดูประมาณ5
คนเดียว
โครงการอ่ะ
แต่ว่ามันบ้านอ่ะมันได้คนเดียวนั่นแหละ
อืม
ใช่ซึ่งเราไม่สามารถซื้อบ้านแจกทุกคนได้เราไม่ใช่
แต่
วอร์เรน บัฟเฟต
ใครที่กลัวว่าเราให้คนเดียวทุกชั่วโมงจ้า
ใช่